สวัสดีจ้า
สวัสดีคะ
ต้อนรับ่เข้าสู่รายการของเราเช่นเคยพี่นิน เพื่อนซี้
ไม่มีซั้วค่ะ
On Tour by SUZUKI ขอบคุณไปด้วยสำหรับสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราพี่นิน
ซูซูกิ
เดินทางด้วย
ค่ะ
SuzuKi Ciaz ใหม่นี่มันสบายจริง
ใช่แล้วค่ะ
หลับอีกแล้วนะเราอะหลับอีกแล้วนะเราอะ
และ <laughs> ค่ะวินปกตินะคะ รถนั่งสบายมีคนขับ
ไม่เกี่ยวหรอกเหมือนเราง่วงตลอดเวลา
<laughs> ก่อนจะไปดูว่าแขกรับเชิญเราเป็นใครเจ๊ดำฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับแฟนเพจเจ๊ดำกด
อืม
subscribe ให้กับ YouTube Jdumofficial ด้วยนะคะ
เฉียบมากแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เพื่อนซี้ไม่มีซั้ว On Tour by SUZUKI เราจะไปเจอกับใครไปดูกันเลยเอาละจ้ะ
ฝากเพจกะโหลกกะลาด้วยนะครับผม
ใจเย็นๆได้ขายอยู่แล้วมึงใจเย็นแขกรับเชิญของเราในเทปนี้
โอเค
ผู้ชายที่มากความสามารถ
อืม
ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ดี
เป็นเหมือนกันเหรอเราอะ
อะไรเมื่อกี้อะไรพี่
ใช่หนูก็เบื้องหน้าเออเบื้องหน้าก็ได้เบื้องหลังก็
เบื้องหน้าเบื้องหลังเออเบื้องหน้า
อ๋อ
ดี
เออ
หล่อกว่าณเดชน์อีกอะดูดิ
มึงนั่งดีๆ เออเอาต้อนรับน้องกุ๊กเอ็นอา
เย้
หลายคนไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงคุณยังไงคุณบอกหน่อย
เด็กชายณัฐสิทธิ์พรหมวงศ์ครับ
นี่บัตรประชาชนยังไงเราอะ
มี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็น้ำหนักหกสิบเจ็ดครับผม
อันนี้กูต้องรู้ไหม คือหลายคนน่ะอยากให้เจ๊มาคุยน้องกุ๊ก
โอ้ขอบคุณมากครับ
บอกว่าเจ๊เมื่อไหร่เอาพี่กุ๊กมาออกเราก็เกรงใจน้องนิกว่าเออจะไปเบียดเบียนเวลาน้องน้องกุ๊กทำงานแต่นี่คือนัดเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าเรานัดเนี่ยในเวลางาน
อ่าฮะ ครับ ในเวลาตัดนอกเวลางาน
เออเวลางาน
โอเคห้าสี่สามสองเข้าใหม่
คุณเข้ามาทำงานกับ เอ็น อาร์ ได้ยังไงก่อนหน้านี้คุณเป็นใครมาจากไหนคุณเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก่อนหน้านี้ผม
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวด้วยเพราะไม่เคยคุยกับมันเรื่องนี้นะ
ไม่เคยไม่เคย
เออเดี๋ยวลองลองดิลอง
มันเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากบอกใครนะใช่ก็ก็จบเลย
เอางั้นก็ข้ามไปเลยถ้างั้นก็ข้ามไปเลย
เอาคุยแล้วหน่อยคุยแล้วหน่อย
อ่ะสักหน่อยนึงเลยกันเดี๋ยวๆก็มาแล้วสักนิดนึง
ก็
พอละพอละ
อ่า ได้แค่ก่อนนะเมื่อกี้นี้ ตอนนั้นพี่นิกแกจะจริงจังเรื่องคอนเทนต์ในเพจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าจะก่อนหน้านี้ เอ็น อาร์ ก็มีภาคบอลเป็นหลัก
ใช่ใช่แกจะมีคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอมากขึ้นและแกก็เหมือนแบบว่ารับสมัครคนอะไรเงี้ยก็มีรุ่นพี่ผมก็เหมือนเป็นเพื่อนกับแฟนพี่นิกแล้วเขาแนะนำผมมาอะไรอย่างงี้ใช่แล้วผมก็เลยมาสมัครเกือบสี่ปีละที่อยู่เอ็นอาร์มา
อ่า อ๋อ เออเราเจอกันมาเกือบสี่ปีแล้วนะอ๋อแล้วมีช่วงที่แวบไปเสือร้องไห้มั่งแวบไปรับฝิ่นอะไรเงี้ย
ใช่ มีมีช่วงนั้นก็ไปอยู่กับพี่คัตโตะแป๊บนึง โอเคห้าสี่สามสองเข้ารายการ
อ้าวจริงเหรออันนี้พูดจริงเหรออ๋อ
ไม่มีไม่มี
พักหลังเนี่ยเขาเห็นแต่คุณมาอยู่หน้าจอมานั่งเป็นลูกคู่ให้พี่นิกหน้าที่จริงๆคุณทำอะไร
ผมสมัครมาเป็นตากล้อง
เป็นญาติจากเข้ากล้องไหม
เป็นญาติกันแล้วก็เป็นญาติกับเข้าเลน
อ๋อ เออ
ไม่ดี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 ห้าสี่สามสองเข้าไป
ไปต่อไปต่อ เป็นตากล้อง
ก็เป็นตากล้องแล้วก็ตัดต่อสองอย่างที่เข้ามาเป็นพิธีกรด้วยก็เหมือนเป็นช่วงเกมฟีฟ่า อะไรสามก่อน
อ๋อช่วงที่คุณเกมตอนนั้นที่ตำรวจรวบได้
ใช่ก็รวบผมไปเลยตอนแรกผมคิดว่ามีแค่ผู้หญิงที่รวบผมได้
พอแล้ว
<laughs> ใช่ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ได้มาอยู่ในหน้าจอ
อ่ามาจากที่เป็นเป็นขี้กากก็มาเป็นสิวแล้วตอนนี้
อ่ะเป็นเบื้องหน้า ใช่ใช่ ถูกต้องเป็นสิวแล้วแล้วลามมาเป็นฝ้า
อ่า อ่า
เป็นกระแล้วก็เป็นเดี๋ยวเป็นกระเบื้องต่อ
อ่า
ใช่ครับพี่
ดีค่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆชอบอะไรมากกว่ากันน้องกุ๊ก
ชอบอยู่เบื้องหลังมากกว่าครับชอบอยู่กับกล้องมากกว่า
เออเออดีดีเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ยดีที่สุดเลยนะ
ดีที่สุดเลยนะ
เออมึง mark ไว้เลยนะเนี่ยเออคมคมเลยคมคม
คมๆเลยนะเรื่องคมๆเลยนะ
เอ้ยแต่น้องกุ๊กก็เป็นเบื้องหน้าก็ดีพี่ชอบดูน้องกุ๊กมากเลยนะ
เลยครับ เออ อืม
แต่ผมจะเป็นเบื้องหน้าที่ไม่มีข้อมูล พี่นึกออกปะเรื่องฟุตบอลในข้อมูลผมน้อยมาก
มานั่งให้กำลังใจพี่นิก
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือถือว่าทำงานมากับพี่นิกจะสี่ปีแล้ว
ใช่ครับผม
อยู่ NR เมาส์ถึงบอสเราหน่อย
พี่นิกเหรอ
เออเมาส์พี่นิกเอาแบบที่ออกอากาศได้เพราะเดี๋ยวมันจะลามไปถึงกูด้วย
โอเค พี่นิกเขาเป็นคนที่แบบว่าเขามีแค่งานกับนอนอ่ะเขามีแค่สองอย่าง
อ่าอ่าอ่า
เขาเขามีครอบครัวนะ
ใช่พี่ก็
ก็เขาถึงทำงานที่บ้านไงพี่พี่นิน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ่า
คือเขาจะนอนแล้วเขาตื่นมาคือทำงานเลย
อืม
พอทำงานอะ
วนรอบอ่า
ยาวๆก็นอนแล้วก็ทำงานเขาอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน
มันนะ
จริงเหรอน้องกุ๊กพี่เห็นแก
จริงๆพี่
จริง
เที่ยวกันบ่อยๆนะแก
จริงๆ <laughs> อ่ะคัดก่อนคัดก่อนตัวนี้คัดก่อนคัดก่อนมากเลย
แล้วเวลาทำงานพี่นิกมาสี่ปีเนี่ยมีเออมีอะไรที่แบบซึมซับมาจากเขาไหมเพราะนิกนี่ถือว่าเป็นคนที่
ได้อะไรมาบ้าง
success นะ
อ่าฮะใช่ใช่
เออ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 
เรื่องเรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่แล้วกันใช่พี่นิกจะเป็นคนที่นอบน้อมกับผู้ใหญ่
เออแต่แกนิกน่ารักนะ
ยกเว้น บางคนที่พี่นิกเขาจะแบบไม่ได้นอบน้อมด้วยครับพี่
เออ
อ๋อ
มึงชี้เลย ถ้าอย่างนี้มึงชี้ดีฝ่า
อ๋อ ยอกแกเป็นคนที่นอบน้อมกับผู้ใหญ่มากปกติผมจะเป็นคนแบบว่าไม่มีสัมมาคารวะผมคิดซะว่าเออไม่ใช่พ่อแม่ผมแค่นั้นเอง
เออเออ อุ้ยพ่อแม่มึงยังเอาเลย อ๋อคือได้ได้ได้ซึมซับมุมนี้ของน้องนิกมาเออซึ่งน้องกุ๊กตั้งแต่แรกจนถึงวันเนี้ยต่อให้จะเล่นอะไรก็จบหลังกล้องก็เอ้ยเจ๊ขอโทษอะไรอย่างงี้ก็ก็เหมือนเป็นการมันก็เป็นการแสดงอ่ะเป็นคอนเทนต์อ่ะ
ครับผม อืม ใช่ใช่ครับผมดีแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มได้ไหม
อ่า
น่ารักน้องคนนี้น่ารักได้เรื่องดีๆจากตรงนี้มามีเรื่องไหนที่แบบเป็นห่วงบอสเราไหม
อย่างตึงเนาะ
โต๊ะหนึ่งเออมาแล้วเอาละเออไปทางนู้นมันก็ได้นะ
มา โอเคโอเค ก็เรื่องที่เป็นห่วงพี่นิกใช่ไหมก็เรื่องพักผ่อนนั่นแหละครับนอนน้อยพี่เตียงแกเล็กนิดเดียวเอง
เออ ไม่ใช่ไม่ได้ถึงไม่ถึงนอนพื้นที่น้อย
ใช่ อ๋อ
นอนนอนชั่วโมงน้อย
อ๋อโอเค
ดีมากดีมาก
แล้วจริงๆน้องกุ๊กมีแบบความฝันไหมว่าอยากจะไปยังไงต่อ
ความฝันของผมเลย
อืม
อืมแบบตอนนี้ก็ออกมาเป็นเบื้องหน้าแล้ว
พี่
คนรู้จักมันเยอะมากนะ
แล้วอยากถามว่าผมรู้จักเขาไหม
เนี่ยหลังจากนี้ไม่มีแล้วว่า
ผมอยากรู้จักเขา <laughs> ก็ความฝันข้างหน้าใช่ไหมพี่
อืม
ผมอยากเอาณตอนนี้เลยนะผมอยากเปิดร้าน
เออ
custom มอเตอร์ไซค์
อ๋อคุณชอบมอไซค์
ใช่ใช่ผมอยากเป็น
อืม
garage มี garage ของตัวเองอะ
อ๋อ รถเสียนี่ยังไงคุณเบรกจะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
เฮ้ย ว้าย
รถแทมบอดทางแยบแสบบาย
เฮ้ย
ได้ไม่ถ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเออ
โอ้ยพัง ล็อกนี้พัง อ๋ออยากมีอู
ใช่ครับผม
อ่าวันนั้นก็ให้กำลังใจน้องกุ๊กได้
ใช่แต่ผมยังยังมีความรู้เรื่องนี้เลยนะอีกสักสองปีผมก็คงไปฝันอย่างอื่นแล้วล่ะ
เออได้ให้แรงบันดาลใจอ่ะคนดูบ้านเยอะ
กูมาคุยกับใครเนี่ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามน้องกุ๊กไปเรื่อยเพราะตอนนี้คนติดตามคุณเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผม
แฟนคลับคุณก็เยอะนะ
กะโหลกกะลากะโหลกกะลากะโหลกกะลาเกมขึ้นขึ้นมา
เออเออแล้วตอน ตอน <laughs> ตอนนี้เห็นทำธุรกิจด้วย
ครับผมขายแหวนขายเลสนี่ครับผมแล้วก็เป็นสร้อยคอเป็นงานสแตนเลส
อืม อ่า ไม่ลอกไม่ดำ
ไม่ลอกไม่ดำแต่ถ้าลอก
ก็ดำ
ครับ
สโลแกนเพจเขาไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ครับผม เอ้ยผมมีสโลแกนนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ลูกค้าจันทรานกับพ่อค้าจันไร
ไม่น่าพี่ไม่เคยเห็นเพจกุ๊ก
ลูกค้ามึงก่อน สำหรับผม
แล้วอะไรขายดีสุดน้องกุ๊ก
แหวนครับพี่แ
แหวน
อ่า
ต่ใจผมมาอยากให้สร้อยคอ
อ๋ออยากให้สร้อยมันออกมากกว่านี้
ใช่เพราะว่าสร้อยสร้อยของมีเยอะ <laughs> แต่แหวนเนี่ย
อ๋อแหวนที่หายาก
จะหมดแล้ว
อ๋ออ่ะถ้างั้นคลิปนี้นะแจกเลทหนึ่งเส้นสร้อยหนึ่งเส้น
ก่อน โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอโทษกูดีกว่า
ไม่ไม่
แล้วแฟนเพจก็ได้รับกรรมไปด้วยเออก็ทางทาง Facebook หนึ่งเส้น
ครับผม
ทาง YouTube หนึ่งเส้น
เชื่อไหมพี่หนึ่งเจเข้าของผมไปแจกในเพจเขาเยอะมากอะ
ใช่ไหม
ประมาณหกเจ็ดชิ้นแล้วครับ
และเข้าไปก็ไม่ใช่ไปเล่นมุกกับเขาอย่างเดียวซื้อของก็นะ
โหมึง มึงตลกกันอย่างเดียวเลย
อาจจะได้มีประสบการณ์ในการขายของเนี่ยมีลูกค้าคนไหนที่แบบตลกตลกมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอาความประทับใจแล้วกัน
อ่ะประทับใจก่อน
อันนี้ไม่ได้ไม่ตลก
อ่า
คือผมไม่ได้คนตลกอยู่แล้ว
กูรู้ เอาตั้งแต่มายังไม่มีอะไรเลย
คือมีลูกค้าคนหนึ่งเขาแบบว่าซื้อของเซอร์ไพรส์แฟนเป็นเหมือนอารมณ์แบบวันเกิดแฟนน้องยังมัธยมอยู่เลยพี่
ค่ะ
อ๋อ
น้องผู้หญิงทักมานะ
อ่าอ่า
บอกพี่คะหนูอยากได้แบบนี้แบบนี้อ่ะแล้วพี่ช่วยเขียนหน่อยได้ไหมว่าแบบข้อความอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วผมก็เติมว่ารักมากนะคะให้เขาด้วย
อ๋อแถม
ใช่ใช่แถมให้
อ๋อ
โปรให้มึงแถมสร้อยแถมแหวนก็ได้ป่ะวันหลังอ่ะ
ด้วย แต่น่ารักแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบ
อ๋อ
feel แบบว่าคู่รักมาซื้อไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟน
อ๋อเป็น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
คนโรแมนติกน้อง
อื
ใช่ใช่ชอบชอบ
กุ๊ก
มอืมอืม
ชอบแบบนั้นดีดี
อ่ะแล้วนอกจากเรื่องนี้ทำ NR น้องกุ๊กเพราะดังมากใช่ไหมเอ็น
ดังมาก
อาร์
เอ็น อาร์ นี่ดังมากจริง
มีแฟนมีเคสไหนที่ประทับใจ
ผมมีชื่อเสียงครับ
เนี่ยถ่อมจะตายน่ารักแขกรับเชิญ
เออเป็นคนถ่อมตัวโอ้ย
น่ารัก
เอ็นอาร์
เออ
น่ารักยัง
ใช่ไหมพี่
เออเออ
ไงบ้างใช่
มีพี่คนหนึ่งแล้วกันชื่อว่าพี่บอยพี่บอยเนี่ยน่ารักมากนะ
ยังไงยังไง
คือวันนั้นวันที่พี่นิกไปแห่แชมป์ลิเวอร์พูลแล้วมันประมาณว่ามันจะอยู่ใกล้พี่บอยแล้วพี่บอยเขาบอกว่าเอ้ยกุ๊กมาเดี๋ยวพี่ไปหาเลยเราก็ไปกันอยู่ยันสี่ห้าทุ่มอ่ะ
อืม
แกก็ไม่มา
อ้าว
ผมก็ทักไปหาแกอีกวันหนึ่งทักไปหาแกบอกพี่บอยทำไมไม่มาพี่ปวด
เออ เออไม่เจอพี่
แล้วทำไมแกบอกว่ามอไซค์ล้ม <laughs> ปัญหาคือล้มแล้วไม่ได้ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะจะหาคนมาส่งมานี่
โอ้ยพอคุณเอ้ย
หัวใจแกรักจริง
เออ
อ่ะแล้วจริงๆน้องกุ๊กดูบอลไหมเนี่ย
ดูครับพี่ดูเขาเรียกนะ
เนี่ยคุณโชว์เดี๋ยวคุณเป็นแฟนทีมอะไรคุณโชว์
ผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ
อ่
อ๋อเออใช่ใช่
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กู
า
ใช่โอ้รอยสัก
สัน
อ่า
ประเทศเนาะ
ใช่
เจก็ชอบเจยังไม่มีเลยเนาะ
กลัวเข็มค่ะ
<laughs> ง่ายๆเลยนะ
ใช่ค่ะทุกวันนี้เวลาเสื้อผ้าขาดยังก็เทปแปะเอาเลยกลัวเข็มมาก
ไปเลยน้ำสายไปเลย
แล้วทำไมถึงเชียร์แมนยูคุณรักใคร
นักเตะแมนยูที่ผมผมชอบที่สุดคือโอเลกุน่าโซชา
อ๋อที่ปัจจุบันพาเพี้ยนอยู่เนี่ยนะ
ใช่ผมอยากขมับแม่งมากเลย แต่เรื่องตอนที่เขาเป็น part นักเตะอะ
เอออันนั้น
ทั้งใจเลย ผม
super sub เลยยอมทุกอย่าง
ใช่
เราไม่มีปัญหากับบอสเหรอคะเชียร์คนละทีม
ผมกับพี่นิกอาจจะเหมือนเราจะแค่หยอกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออบอกน้องๆหน่อยน้องๆหืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนเจ๊ดำเลยอ่ะ
ใช่นิสัยไม่ดีพี่
อืมทำร้ายจิตใจกันกับพี่ประจ
เลย
แล้วชอบไปด่าพวกแม่ยกด้วยนะแม่แม่ยกมีใครบ้างนะแม่ยกเจ๊อะ
ฮะแม่ติ๋มเชียงใหม่ไงแม่ใหญ่ลำปางแม่สำอางพิจิตรแม่ชิดเมืองแพร่แม่แกมาไหมแม่ส่งมากูหน้าชาเลย
อ่ะ
แต่ก็ฝากถึงน้องๆยุคนี้หน่อยที่ด่ากันเอาเป็นเอาตายฝากหน่อย
ครับ บอลมันเตะที่อังกฤษอ่ะไม่น่าเดือดร้อนที่บ้านมึง
ำเออชอบ
แต่เดี๋ยวจะเนี่ยบ้านมึงเดือดร้อนแน่กูว่า
ยอกก็อยากให้เชียร์บอลด้วยสติแล้วกันก็
อย่าเชียร์ด้วยสตังค์เอ้ย
เฮ้ยแต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยว่างออกกำลังกายเลยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไปเตะบอลเลย
เอาเหรอ เอาเหรอแล้วถ้าไม่ว่างไปเตะคุณทำไง
ก็หยุด
อืม
อืม
เอาไม่มีว่าโทรไปโทรไป
ไม่ไม่ผมไม่ไม่ใช้โทรศัพท์เลย
นี่ ก็ได้มึงก็จำไว้มึงก็จำไว้แล้วกันไม่เป็นไรหรอกกูยังไงก็ได้กุ๊ก
อยากให้เชียร์บอลด้วยสติละกันแล้วก็รักษาน้ำใจคนรอบข้างไว้ด้วย
ดีมากดีมาก คือเอาง่ายๆว่าเชียร์ฟุตบอลให้มันเป็นฟุตบอลไม่ใช่ว่าเชียร์เพื่อจะ
ใช่
เอ้ย
มาชนะเข่นฆ่ากัน
พี่ว่าเอาเหตุผลแรกดีกว่าพี่ว่าเท่กว่าเยอะ
ถูกต้องถูกต้อง เอาเท่กว่านะพี่
อ่าอีกทีอีกที
เขาเตะที่อังกฤษไม่น่าเดือดร้อนที่บ้านมึงนั่นแหละ
อ่ะก็ฝากน้องๆด้วยจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็แล้วแต่แล้วกันเอออันนี้ก็เป็นมุมที่แบบหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักน้องกุ๊กวันนี้ก็คุยกันมาเยอะเลยหลายมุมเลยก็นั่นแหละก็ไม่รู้ได้อะไรบ้างไม่รู้เฮ้ยแต่ว่าคุณคุณลองส่งให้เขาบ้างสิสักล็อกนึง
ครับ อืม ก็ได้อยู่ อ๋อครอบครอบครัวพี่นินคุณแม่ชื่ออะไรผมถามโทษด้วย
แม่ชื่อคุณหญิงหีบ
อ๋อนามสกุลอะไรพี่
ค่ะเหาเหิน
อ่า
หีบเหินหาวคุณอาขอ
อ้าวแล้วเหาเหินไม่ได้หรอ
อย่าไปรั้นสิ
เป็นหวัดก็ตายคนแบบเนี้ยเถียงหมอ เถียงหมอตายเป็นหวัดธรรมดาตายเลยเอาเอาขอประทานโทษนะคุณไม่ทราบคุณแม่พี่นินชื่ออะไรฮะ
ค่ะ คุณหญิงหีบค่ะ
นามนามสกุลอะไรฮะ
เหินหาว
ทำอาชีพอะไรฮะ
หาหอย
อยู่อยู่ที่ไหนฮะ
หัวหิน
วันหนึ่งหาได้เยอะไหมพี่
ห้าหกไห
เอาไปไว้ที่ไหนฮะ
บนหิ้ง
แล้วไงต่อ
หิ้งหัก
แม่รู้สึกไงกับหอย
เพราะหิ้งหัก
อืมแม่ก็โมโหหอย
ไม่ผ้าคลุมก็เลย
อย่างสิอย่างสิ หิ้งหักโมโหหอยก่อนสิ
อ่ะแล้วตกเหวพี่
หิ้งหักก็ต้องโมโหหอย
โมโหหอยเอาหอยไปทิ้งเหวอย่างนี้
อ่ะฮะ
เอาหอยไม่ใช่
ใช่
อ๋อเหรอ
ไปเถียงหมออีกแล้วเนี่ย
ใช่ ตายเป็นหวัดตายอย่างเงี้ย
หิ้งหักรู้สึกไง
หิ้งหักก็รู้สึกโมโห
อ๋อ
เลยเอาหอยไปลงทิ้งเหว
อืม อ๋อแล้วเป็นไงฮะ
อ๋อ
ผ้าถุงก็เลยคลุมหล่นใส่หัว
เออแล้วเห็นอะไร
แม่ก็เลยเห็นดาวหาง
เออ
อ๋อนี่เตรียมเดาหางมาโอ้โหหลังพี่บอกผมผมไม่ได้ตั้งแต่เอาตั้งแต่ตกเหวเลย ลวกมาเลย
มันคมมันคมตรงนี้แหละเออ
เอาแล้วเจ๊ทำที่นี่
ไม่ได้ทำ
โอเค
ไม่ทำเลยเลย อ่ะก็สนุกสนานกันเป็นเรื่องราว
ค่ะ
ครับ
ของน้องกุ๊กที่หลายคนอยากจะรู้เจ๊ดำก็พยายามจะขุดคุยให้ได้ประมาณนี้ก็แล้วกัน
ครับผม
แต่ก่อนจะจากไปเรามีเกมมาให้เล่นทั้งสองคนวันนี้เป็นเกมเศรษฐีครับ กล้องไหนวะคุณต่อยใจผมคุณชอบเล่นกล้อง
เทิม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 
เอากล้องนี้เหรอพร้อมนะ
ครับ
เอาของน้องกุ๊กก่อนไล่ไปทีละคำถามนะอ่ะน้องกุ๊กคำถามแรก
ขอตอบครับแน่ยังยัง
ยัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกฤดูกาลไหนดิวิชั่นหนึ่งยุคก่อนเลย
ครับผม
ข้อแรก หนึ่งเก้าศูนย์หก หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ข้อสอง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
สี่ choice
แมนยูเนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมาตอนประมาณปีหนึ่งเก้าศูนย์สอง หนึ่งเก้าศูนย์สามประมาณนั้น
อืม อ่าอ่า
นี่ขนาดไม่มีข้อมูลนะเนี่ย
เออไม่ไม่เขาเขาเขา
ขอตอบ
อ่าเขาตอบเลยนะ
ข้อไหนดีเจว่า แมนยูน่าใช้เวลาไม่นาน
อืม
ถ้าศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยอาจจะเร็วไปหน่อย
ไม่มีด้วยในช้อย
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้พี่ฟังอะไรมา
ไม่มี
ขอไข่
ขอไข่หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด
ครับผม
นี่
เป็น
คำตอบที่ถูกต้อง
จะไปเฉลยสิเออ
คำตอบสุดท้าย พักสักครู่
รายการราย รายการเดียวเขาเนี่ย ถูกต้องนะครั
เย
บห้นึ่งคะแนนเอาคำถามแรกของพี่นินรายชื่อต่อไปนี้คนไหนคือนักเตะของลิเวอร์พูลข้อ A
เซอร์อเล็ก
วิกตอร์ลิน ยัง
อันไหนของผม
วิกตอร์ลินเดเลิฟอันเดรสเปเรล่าฟิลโจนส์ซาดิโอมาเน่
โอ้โหเขาทำเขาคำถามยากกุ๊กไม่ง่ายๆเหมือนกุ๊กเลยอ่ะ
ยากพี่ยาก
เอาตัวช่วยไหม
ผมรู้เลยผมรู้เลยตอนนี้อย่างเงี้ยแน่เลย
ขอโทรหาที่บ้านแบบหนึ่ง
ตะกี้อะไรตะกี้อะไร
โอ้ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันเป่าเมื่อย
อ๋อ อ๋อลำเบี้ยว
ดูขัดกันเองคนชั่วสองคนอยู่ด้วยกันนะ
มาแน่สิ
เป็นคำตอบ
ที่สุดท้าย
พี่มาจากไหนพี่ โอ้เสียเวลาตรงนี้แหละ
ถูกต้องครั
เย
บ
้
อ้าวหนึ่งต่อหนึ่งนะไปต่อ
ทำไมมันต่างกันแต่ว่าคำถาม
น้องกุ๊กเวนรูนี่ต้องเข้าเวรกี่โมง หกโมงเช้าหกโมงเย็นหกโมงร้อนหกโมงอุ่น
เอางง
หกโมงอุ่น
หกโมงอุ่น
อุ่นเครื่อง
เป็นคำตอบ
สุดท้าย เอ๊ะเดี๋ยวโทรถามป้าดีวะแกให้น้ำเกลืออยู่วะไม่รู้ตอนนี้
เอออย่าไปกวนกันเลยให้แกพักผ่อนเถอะเออผิด
อ๋อ เดี๋ยว ไม่มันถูกอะไรเนี่ยข้อเนี้ย
เฉลยคือผิดทุกข้อเป็นนักบอลเข้าเวรหาพ่อมึงเหรอ สคริปต์เขาเขียนมาสคริปต์เขาเขียนมา
ไอไอเกมเกมเอาขวดแก้วพี่หน่อย
พี่นิน
เอ้ยวันนี้จะโค่นจานกุ๊กเลยเหรอ
นี่แหละ
โธ
จัด่ให้แจ่มๆคำถามข้อนี้พี่นินเกิดวันที่เท่าไหร่
ไม่อยู่กับล่องกันลอย
สิบสี่ตุลายี่สิบห้าธันวาสิบสี่กุมภาหนึ่งมกรา
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภา
อืมอย่าไปยุ่งเขาวันเกิดเขา ตอบ
สิบสี่กุมภา
นั่น เป็นร้านซะแล้ว
ไม่อยากชนะจานไง
เป็นคำตอบ
นี่
พี่ขอเปลี่ยน
ไอ้หนูหลังเตรียมมาดีๆกันนะเตรียมคุยกันมาก่อนหลัง
สี่ตุลาค่ะ
เป็นคำตอบ
สุดท้ายค่ะ
ถูกต้อง อ่ามาที่น้องกุ๊ก
กูแหละโกงกูอะไรกันเนี่ย
บ้านของท่านเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน
กอไก่จะไม่ต้องเสียเวลาถามตอบกอไก่
ยัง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 บ้านของเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน อยู่ซอยอะไรข้อกอไก่เพชรเกษมหกสิบเก้าขอไข่ฮ่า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 คอควายหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกข้อสี่แลคตาซอย
คงจริงถั่วเหลือง แลกตาสตอย
สุดท้ายไหม
สุดท้าย
ถูกต้อง
เย้ มันถูกยังไงวะ
มุกนี้เล่นถูกคนจีนถั่วเหลืองคือแลคตาซอย
ใช่
คำถามนี่ลืมไปเลยเอาได้คะแนนนี้ถือว่าโอเค อ่ะไปที่
เนี่ยกำ
บอกเลยว่ากติกาไม่อยู่กับน้องกันเลยพี่นิน
ค่ะค่ะ
ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลชื่ออะไร
โอ้โห
เซอร์เล็กฟูกูสันเป๊ปกวาร์ดิโอลาชาลิวชัปปุยเยนคล็อป
เยอร์เกนคล็อปค่ะ
เป็นคำตอบ
ที่ถูกต้อง
อืม
สุดท้ายสิ
ดังทุกข้อ
สุดท้ายค่ะ
ถูกต้อ
เย้
งน้องกุ๊ก
ครับ
สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมีความจุกี่ที่นั่ง เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า และ แปดแปดแปด
อืมขอคิดก่อน
เร็วร้านปิดแอร์แล้ว เออ
แปดสิบเก้าแล้วกันมีไหม
ไม่มี มีเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เป็นคำตอบ
สามตัวบน ร้อยคูณร้อยเลย
อย่าลืมโต๊ดด้วย
โอเค
เป็นคำตอบ
สุดท้ายครับ
ถูกต้อ
เย้
ง อ่ะพี่นินข้อที่สี่ชื่อนักเตะโมฮัมเหม็ดของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีนามสกุลว่าอะไรหนึ่งซาซ่าสอง
เลย
อาลี
ซะยังสิ
ให้ผมรับไปนะ
สองซาร่าสามซาชิมิ สี่ซากุระ
ซาชิมิอยากกิน
ไปหิวซะแล้ว
อ๋อซาร่า
เป็นคำตอบ
สุดท้ายค่ะ
ถูกต้อ
เย้
ง
โกงโกงกูอะไรกันเนี่ย
ชนะใส
ข้อที่สี่เจสซี่ลินการ์ดมีชื่อกลางว่าอะไร
อืม อ่าฮะ
หนึ่งเมสซี่สองบรินบรินบรินสามเอลิสสี่สิโอไพวเทวทาวะ
ถือว่าไผ่บอกว่า
ๆตอบเลยกูมั่นใจ
ผมขอไว้บอร์ดได้ไหมพี่มีไว้บอร์ดไหม
เอามาทำอะไร
เขียนนี้ส่ง
วาดรูปเล่น
<laughs> มึงเรียกอารมณ์สุนทรีนะ ละ
ข้อสามข้อสามอะไม่รู้
เอลิสเหรอ ถูกต้อ
เย
ง้โอ้โหนี่ห้าข้อได้สี่คะแนนนะ
อ่ะฮะ
อ่ะพี่นินข้อสุดท้ายถ้าตอบถูกชนะไปเลยคำถามนะใครคือกัปตันทีมคนปัจจุบันของลิเวอร์พูล choice แรกแจ็คสเปโร่ choice สองลูฟี่ choice สามกัปตันอเมริกา และสี่
กับตันอเมริกาน่ารักอ่ะ
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
แล้วพวกไม่เอาแบบว่าฟานไดค์มาเป็นแคนดิเดตแล้วนะไม่นะ
ไม่มีโกงนี่ทดสอบความรู้เขาคุณอย่าไปทำลายสมาธิเขา
ผมว่าลูฟี่พี่
กุ๊กเป็นคู่แข่งพี่พี่ไม่เชื่อขอตอบกัปตันอเมริกา
อ่ะ
ผมชอบคนแบบนี้
คุณได้ใช้ตัวช่วยเหรอ
โทรไปถามป้าผมไหมพี่เผื่อแกเอาสารเกลือออกแล้ว
เออ ไม่เป็นไม่เป็นไรหรอก ให้แกพักผ่อน
เดี๋ยวขอโทรไปถามเจอเก้นคล็อปแป๊บนึง
อ้าวได้ได้ได้
ฮัลโหล ไฮ
พี่ลองถามเจคอมนี่กึ่งกึ่งเนี่ย
อ๋อ เจอเก้นคล็อปกึ่งเนี่ย
อ๋อโอเคคุณหญิงหีบเจอกับ
เดี๋ยวนะ เอาต่อมา
ยืนยันแหละเซฟ
อืมกัปตันอเมริกา
ดีมากพี่เราเอาเสมอกัน
เออ
เป็นคำตอบที่ผิดนะ
เย้ เสมอกันเอล
สองคนเสมอไปสี่ต่อสี่
เอลโบมาพี่นิดเย้
เพราะว่าพี่อ่ะรักน้องกุ๊กไม่ชนะรักน้องกุ๊กไม่แพ้รักน้องกุ๊กเสมอ
เออ
เย้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมจดก่อนดีว่ะตรงนี้ดีว่ะ
อ่ะ เออไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
ในเมื่อเสมอกันฉันเป็นคนโดนลงโทษ
ครับ อ่ะฮะ
บทลงโทษคือต้องใส่นี่แล้วก็ปิดรายการ ปิดรายการเองนะทีแรกจะให้มึงสองคนใส่มึงเสือกไปเสมอกันซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีอีกไหมอยากใส่ด้วยเอาพอไว้อัน
มีอีกมีอีก
พี่เดียวไหม
มีไหม
มีไหม
มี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 
เหรอ
อ่าบทลงโทษเรานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกีตาร์ต่อด้วยพกวิกมาแล้ว
อ่ะโอ้นี่สนุกสนานมากขอวางวาง กูยังไม่ถอดอีกเหรอเอาบอกให้ออกไง
ออกแล้ว
เอาเลย
นี่ฟันเกา
เอาเอาให้น้องกุ๊กฝากผลงานหน่อยตอนนี้ติดตามน้องกุ๊กได้ที่ไหนบ้าง
ก็ติดตามได้ที่เพจ NR Sport Radio เลยครับผม
อ่า
สิบเอ็ดโมงทุกวันเจอกันฮะอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางเสริมผมแล้วกันกะโหลกกะลาครับผมผมจะทำคอนเทนต์ออกมาโดยการขายสินค้านั่นคือคอนเทนต์ของผม
อ่า เออดีมากดีมากเขาก็มีลงมีไลฟ์นะ
ใช่
เออ Facebook ส่วนตัว ไอ จี ส่วนตัวได้ไหม
อ๋อเป็นรูปส่วนตัวได้ครับนายณัฐสิทธิ์พรหมวงศ์ครับผมส่วน ไอจี
อ่า
ก็ขึ้นมาเลยครับ ไอ จี ขึ้นตรงนี้ Facebook ขึ้นตรงนี้เอ็น่อาร์
นี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปขึ้นตรงนั้นเดี๋ยวไปบังโลโก้สปอนเซอร์
แล้วก็เพจผมตรงนี้ เอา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 ซูซูกิลงก่อน
เอาลงมาหน่อย เอาก็ฝากติดตามน้องกุ๊กด้วย
ครับผม
นะแล้วก็เดี๋ยวก็ไปแจมมันอยู่ในแก่เกินเกมอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วสนับสนุนน้องกุ๊กได้สินค้าสินค้าอยากซื้อก็ซื้อ
ใช่ ใช่เอาเอาคนที่ชอบนะ
อ่ะคนที่ชอบใครที่ไม่อยากซื้อก็ไม่ได้ว่ากันอ่าไม่ได้ว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคนที่สนใจ
ตามนั้นกันเลยวันนี้อ่ะขอบคุณมากน้องกุ๊กเอ็นอา
เย้ขอบคุณครับผมพี่
ขอบคุณมากเด้อ
ค่ะ
นินขอบคุณเจ๊ดำครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับรู้ไหมทำไมผมต้องใส่แหวนสองวงทำไมต้องใส่เป็นคู่รู้ป่ะ
ไม่อยากไม่อยากรู้
พี่นินรู้ไหมครับ
ไม่อยากรู้
เพราะอะไรครับ
เพราะผมไม่อยากใส่เดี่ยวใครแถวนี้ครับ
นี่
อ่าสดชื่น
ไม่สนเลย
กินดีกว่า ค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วสนุกสนานมากเลยเจ๊ดำกับน้องกุ๊ก
โอ้นี่หั
NR
วเราะจนตีนกูขึ้นแล้วเนี่ย
ทิน ค่ะ
สนุกสนานมากน้องกุ๊ก
สนุกสนานมากนะคะ
อืม เฮ้ยกูจะปิดรายการ เออ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำด้วยนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
subscribe YouTube เจ๊ดำ Official ด้วยนะคะ
อ่าฝากด้วยนะก็ให้กำลังใจเราสองคนเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว On Tour by
ซูซูก
SUZUKI นั่นิเองนะจ๊ะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราด้วยนะ
ค่ะ
อี พี ต่อไปแขกรับเชิญจะเป็นใครรับรองว่าดีกว่าแขกรับเชิญเทปนี้แน่นอนไม่ต้องห่วงตั้งแต่ทำมาเทปนี้นี่คือกะโหลกกะลาที่สุดแล้วนั่น
อ่ามีขาย tie-in tie-in
นั่น ยัง tie-in ให้น้องดูเอาฝากติดตามเราสองคนด้วยลาไปแล้วสวัสดีจ้า
บาย